งำมา น้ำตาไตไหล ยามเมื่อจากไกล กูเจ้าเสินลา อพยพ ลบหนีไฟลีมา ไตดำตัวหน้า งำหาจุมือจุวัน สิบห้าปี ที่ไตเฮา ห่างแดนดิน จงอินดู ฝูงข้าน้อย
สวนบักงิ้วเด้อ เลี้ยงงัว ลิงมันขึ้นกินหมากงิ้ว เห็นบ่ ขึ้นกินดอกงิ้ว มันหากินน้ำดอกมะงิ้ว สวนหมากงิ้ว บ่อนนี้มัน มัน มาถมปี ปีนี้แหละ นี่แม่นหัวขัว มันตกมาใส่อัน สวนนั่นหมากงิ้วเบาไลหัวขัวเขาสิเฮ็ดข้ามมาตั้งแต่ดงเมืองพู้น ยังบ่ทันแล้ว เขาเฮ็ดมาจากพู้นแหละ ก็หน่อไม้ก็ไม่ไม่บง มาเลาะกอหน่อไม้ ก็ไม่ก็ไม่สังไพ่ด้วยนะ ตัวนี้นี่แม่นเถียงเก่า มีแต่ตัวใหญ่ ลิงแถวนี้ มันแล่นไวพุ ลิงกับงัวอยู่นำกัน กลางเฮ็ดหยังอันนี้
ย่างใส่นก บ่ได้กินจักโลดอก ย่างเก่าก็ปางปลาไว้
นกใช้สิบินเข้าไป
โคกว่าชื่อไปสีดัง กินคู่มื้อกินสองโตสามโต เก่าเลยสร้างเบ้า
นี่ยัง นกบินไปไกล อยู่โคก มันเลย
หลกลาย
มันลายมันบ่รัก นี่นกหู
นี่ก็สร้างดังใหม่ก็ซื้อก็ได้ไปวน นางเก่าซื้อลูกขาด
อันเด้เด้ อันเด้หันหัว อืม หนังหนักหัว ตรงหมกหนัง
เออ มันไวคือหยัง
อันเด้อยู่หลุมมาก็ดี
มันบ่ให้ถ่ายรูป
อันเด้อยู่หลุมก็ดี อยู่ที่ดินอันเด้
มันยาก
ใส่
อันเด้อันเด้ หนังพอบอก อยู่ ตีนเฮา ไปเลย โอ้ย
นั่นน้อยไม่เฒ่าเลย มาก่อขึ้นมาถอกเสา
เลื่อนสันกูใหม่อ่ะ แก่โตเลย ถ้ามันไหลหอบไปแล้วแหล้วลิงตัวไก่ มันบาดเลย แป๊บก็อ๋อ โอ๊บจะบอลลิงบาด มันได้จะแพงมัน นี่มันจะกล้าไปงานก็เลย ได้วันนี้ยังหมกขามหมกกินยังหมก
น่ะคือลายมากมันคือลายมากตอน
เว้ยเขาก็แพ้
นะ
เขาก็ มาใช้จะมาจะบุก
อะไร จะสั่งมันจ้า ถ่ายเอาเถอะ
ขาดที่แหละที่น้ำละลาย
เอ้ย เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า